จากมหาเศรษฐีที่มีทุกอย่างสู่การค้นพบความจริงในชีวิตที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ เขาจะยอมแพ้หรือจะต่อสู้ คุณเชื่อว่าชัยชนะคืออะไร ติดตามการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาที่จะทำให้คุณต้องคิดใหม่ เรื่องราวที่ช็อกและท้าทายความเชื่อของคุณรอดูจนจบแล้ว คุณจะรู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงคืออะไร มหาเศรษฐีเยาะเย้ยแม่บ้านกำหนดภารกิจท้าทาย 3 นาทีต่อมากลับต้องลุกขึ้นโค้งคำนับ ในห้องรับแขกหรูหราภายในคฤหาสน์ที่ตกแต่ง ด้วยสไตล์คลาสสิกมหาเศรษฐีชายวัยกลางคนยืนอยู่หน้าต่างที่มองออกไปยังวิวเมืองที่มีแสงไฟระยิบระยับ เขามองไปที่แม่บ้านคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเยาะเย้ย ถ้าเธอทำภารกิจนี้ได้ฉันจะให้รางวัลใหญ่ เขาพูดพร้อมกับยิ้มที่มุมปาก แม่บ้านเงยหน้าขึ้นพยายามไม่ให้เสียงของเธอสั่นเทา ภารกิจอะไรคะ มหาเศรษฐีไม่พูดอะไรเพียงแค่ยื่นมือไปยังโต๊ะที่มีถ้วยกาแฟและกระดาษเล็กๆแผ่นหนึ่งวางอยู่ ภารกิจนี้ง่ายมากเธอแค่ต้องเขียนคำว่า ชนะ ให้ตรงกับจิตใจของเธอในเวลา3 นาที แม่บ้านมองที่กระดาษมีคำถามเต็มหัวแต่เธอก็ไม่กล้าถาม เวลาเริ่มต้น เสียงนาฬิกาดังในห้องการเดินของแม่บ้านเหมือนกับการเดินช้าๆในห้วงเวลา เธอหายใจเข้าออกลึกๆ พยายามที่จะตั้งใจเขียนคำว่า ชนะ ให้ตรงตามที่เขาต้องการแต่ลึกๆแล้วกลับรู้สึกถึงความตึงเครียดที่กำลังสะสม ทุกครั้งที่มือของเธอแตะปากกากระดาษเหมือนจะยอมรับแรงกดดันนั้นไม่ได้ แต่แล้วก็เกิดสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิด เธอรู้สึกถึงแรงกดดันที่มือของเธอไม่ใช่แค่จากกระดาษ แต่จากอากาศรอบตัวที่เริ่มหนาแน่นขึ้นทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะหมุนรอบๆ เธอล้มลงกับพื้นทันที มหาเศรษฐียืนมองจากมุมห้องเขาดูเหมือนจะตกใจ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เขาหันไปมองที่กระดาษ และเห็นคำว่าชนะเขียนบนกระดาษ คำว่าชนะที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องง่ายแต่กลับกลายเป็นความจริงที่บีบคั้น เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนเมื่อความรู้สึกของเขาเริ่มกลับมา แล้วเขาก็ต้องยอมรับความจริง เขาลุกขึ้นโค้งคำนับแม่บ้านที่ล้มลงไปบนพื้น ทุกอย่างที่เขาคิดว่าเขาควบคุม ได้กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ เขาไม่สามารถหลบหนีจากความจริงที่เกิดขึ้น ภาพของแม่บ้านที่ลุกขึ้นยิ้มให้เขาขณะที่เขายังคงยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในความสับสน ที่เต็มไปด้วยความท้าทายมหาเศรษฐียืนอยู่ที่นั่นรู้สึกถึงการสะเทือน ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในจิตใจของเขา แม่บ้านลุกขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอยังคงไม่หายไป เขาจ้องมองเธอเหมือนเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น คุณทำได้ยังไง เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย แม่บ้านมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงบ เพราะคำว่าชนะไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณเขียนมันคือสิ่งที่คุณรู้สึกในใจ เธอพูดเสียงเบาแต่ชัดเจน มหาเศรษฐีไม่สามารถตอบได้เขาเริ่มรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่กระแสของบางสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิด ในขณะที่แม่บ้านยืนขึ้นเต็มตัวเธอก็เห็นท่าทางของเขาที่เริ่มเปลี่ยนไป คุณคิดว่าใครควบคุมทุกอย่างได้ เธอถาม เขาไม่ตอบ ในใจของเขาเขารู้ว่าเธอพูดถึงเขา ทุกสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาณาจักรธุรกิจ หรือการท้าทายผู้คนรอบตัวเขาล้วนแต่เป็นเพียงแค่การพยายามควบคุมสิ่งที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ขณะที่เขาคิดไปถึงจุดนั้นน้ำตาของแม่บ้านเริ่มไหลลงมา คุณจะต้องเรียนรู้ว่าความจริงบางครั้งก็ซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณไม่เห็น เธอพูดพลางเช็ดน้ำตา มหาเศรษฐีเริ่มรู้สึกถึงความผิดพลาดที่เขาทำ เขาก้าวเข้าไปใกล้ๆและเอื้อมมือไปข้างหน้า แต่เมื่อมือของเขาแตะที่ไหล่ของเธอเขากลับรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่ดูเหมือนจะดึงเขาลงไปในความมืด เขาสะดุ้งและถอยกลับ มันเหมือนกับว่าเขาได้สัมผัสบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แม่บ้านยิ้มอีกครั้งก่อนจะพูดเสียงเบา คุณเคยคิดไหมว่าบางครั้งการให้ความสำคัญกับคนที่เราไม่เห็นค่ามากที่สุด อาจจะเป็นการเปิดเผยสิ่งที่คุณไม่เคยรู้จักเลย เสียงของเธอแผ่วเบาลงแต่กลับดังก้องอยู่ในใจของมหาเศรษฐี เขาพยายามจะหายใจให้ลึกขึ้นแต่ความรู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้ ในที่มืดยังคงติดอยู่ในใจของเขา แม่บ้านเดินจากไปเงาของเธอเหมือนจะลอยออกไปจากห้อง ทุกอย่างกลับเงียบลง มหาเศรษฐียืนอยู่คนเดียวในห้องนั้น เขาสูดลมหายใจเข้า เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มหมุนช้าๆ แต่แล้วเขาก็ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องหันกลับไป กระดาษที่แม่บ้านทิ้งไว้บนโต๊ะ คำว่าชนะยังคงอยู่บนกระดาษนั้น ไม่ใช่แค่คำธรรมดา มันเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับบางสิ่ง การยอมรับความพ่ายแพ้ และการยอมรับว่าบางสิ่งที่เราไม่เคยเข้าใจอาจจะเป็นสิ่งที่ควบคุมชีวิตเราได้มากที่สุดเขาไม่อาจหนีจากมันได้ เสียงนาฬิกาดังขึ้น3 นาทีผ่านไปแล้ว แต่ความจริงใหม่เพิ่งเริ่มต้นมหาเศรษฐียืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้อง มันเงียบเกินไปทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะหยุดนิ่ง เขารู้สึกเหมือนเวลาไม่เคยมีจริง สภาพแวดล้อม เริ่มละลายเขาไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่กระดาษที่วางอยู่บนโต๊ะยังคงเรียกร้องความสนใจจากเขา มือของเขาค่อยๆขยับไปยังกระดาษนั้น เขารู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูด จากมันเหมือนมันกำลังดึงเขาให้เข้าไปสู่โลกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนความรู้สึกนั้นแปลกและไม่น่าเข้าใจเขาหยิบกระดาษขึ้นมาและจ้องไปที่คำว่าชนะที่เขียนอย่างเรียบร้อย แต่แล้วคำถามก็ผุดขึ้นในหัวของเขาชนะอะไร เขาพยายามคิดหรือนี่จะเป็นการทดสอบบางอย่างความท้าทายที่เขาไม่เคยคาดคิด ทันใดนั้นเสียงของแม่บ้านดังขึ้นในความคิดของเขา บางครั้งการชนะไม่ได้หมายถึงการเอาชนะคนอื่นแต่หมายถึงการเอาชนะตัวเอง เขาได้ยินคำพูดนี้ชัดเจนในหัวเขาหันไปมองรอบๆตัวเขาแต่แม่บ้านไม่อยู่ที่นั่นแล้ว หายไปอย่างลึกลับ เขาหลับตาลงและพยายามหายใจลึกๆเพื่อคลายความตึงเครียดที่กำลังรบกวนจิตใจแต่ทุกอย่างกลับเหมือนมีภาพเบลอๆก่อตัวขึ้นในสมองของเขาเขาเห็นภาพที่เคยเป็นอดีตของตัวเองการไล่ตามความสำเร็จการต่อสู้เพื่ออำนาจและเงินทองแต่ตอนนี้มันกลับรู้สึกเหมือนการวิ่งบนลู่วิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดมือของเขากำกระดาษนั้นแน่นขึ้น แล้วฉันจะชนะได้อย่างไรเขาพึมพำกับตัวเอง ตอนนั้นเองที่มีแสงสว่างเล็กน้อยรอดเข้ามาทางหน้าต่างแคบๆบางทีแสงนั้น อาจจะเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างเขาก้าวไปทางหน้าต่างและมองออกไป ทิวทัศน์ภายนอกดูเหมือนจะเป็นโลกที่แตกต่างออกไปมันสวยงามแต่มันก็ยังคงทำให้เขารู้สึกเหมือนหลงทาง เขาเริ่มคิดถึงชีวิตของตัวเอง ความสำเร็จที่สร้างขึ้นมาอย่างหนักแต่สุดท้ายสิ่งที่เขามีคือความเหงาและความว่างเปล่า กลับไปที่โต๊ะเขาเห็นว่า ชนะ ไม่ใช่แค่คำธรรมดามันเหมือนการปลุกจิตใต้สำนึกของเขาให้ตื่นขึ้น ทว่าเขายังไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากนี้ เขาหันกลับมาที่กระดาษนั้นอีกครั้งหัวใจของเขาตื่นตระหนกข้อความเล็กๆ ปรากฏขึ้นใต้คำว่า ชนะ ซึ่งเขามองข้ามไปตั้งแต่แรก ทำไมคุณถึงคิดว่าคุณชนะ เขารู้สึกเย็นเยียบไปทั้งร่างกายเมื่อคำถามนั้น เหมือนจะสะท้อนกลับมาที่ตัวเขาเอง ตอนนั้นเสียงจากห้องด้านหลังดังขึ้นเบาๆมันเป็นเสียงของใครบางคนที่เดินมาใกล้เขาหันไปมองและพบว่าแม่บ้านยืนอยู่ที่มุมห้อง เธอยิ้มให้เขาอย่างสงบ ตอนนี้คุณคงรู้แล้วว่าคุณไม่สามารถหลบหนีจากคำถามนี้ได้ใช่ไหมคะ เสียงของเธอดังก้องในใจเขา มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้า ในลักษณะที่เขาควบคุมไม่ได้เขารู้สึกถึงแรงกระตุ้นบางอย่างที่บีบคั้นเขาให้เขาเผชิญหน้ากับความจริง มันไม่ใช่แค่การชนะภายนอกแต่มันคือการเอาชนะภายใน เธอกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสงบและความมั่นคง ภารกิจของคุณไม่ได้จบแค่การเขียนคำว่า ชนะ แต่มันคือการเข้าใจตัวเอง มหาเศรษฐีเริ่มเข้าใจแล้ว ทุกสิ่งที่เขาทำในชีวิตทุกการไล่ตามความสำเร็จทุกการแข่งขันที่เขาได้เข้าร่วมมันคือการต่อสู้ที่เขาไม่เคยเข้าใจมาก่อน แล้วตอนนี้เขาพูดออกมาเสียงของเขาสั่นเครือไปบ้าง ตอนนี้คุณต้องยอมรับตัวเอง เธอบอกด้วยความมั่นใจ แม่บ้านเดินไปที่ประตูห้องแต่ก่อนจะออกไปเธอหันกลับมาทางเขาและพูดคำสุดท้าย เมื่อคุณยอมรับความจริงในตัวเองคุณจะได้พบกับชัยชนะที่แท้จริง แล้วเธอก็หายไป มหาเศรษฐียืนอยู่ในห้องนั้นคนเดียวมันเงียบเกินไปเขารู้สึกถึงความเคลื่อนไหวในใจของเขาแม้ ไม่มีเสียงจากใครแต่เขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังเปลี่ยนแปลงภายในอย่างลึกซึ้ง เขาเดินไปที่หน้าต่างอีกครั้งและมองออกไปที่วิวที่เคยรู้จักแต่ตอนนี้มันกลับดูแปลกตาไปจากเดิมโลกภายนอกไม่เคยเหมือนเดิมเลย และในใจเขากำลังสะท้อนคำพูดของแม่บ้านซ้ำๆไปเรื่อยๆ ชัยชนะที่แท้จริงคืออะไร คำถามนั้นติดอยู่ในใจเขา และเขารู้ว่าเขาจะต้องหาคำตอบให้ได้ เขามองไปที่กระดาษอีกครั้งคำว่า ชนะยังคงอยู่ เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสักพักลมหายใจของเขาลึกขึ้นและช้าลง และในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต การยอมรับตัวเองมหาเศรษฐียืนนิ่งอยู่นานภายในห้องที่เงียบสงัดมือของเขายังคงถือกระดาษที่มีคำว่า ชนะ เขียนอยู่เขารู้สึกเหมือนถูกมองจากทุกทิศทางโลกภายนอกเริ่มห่างออกไปท่ามกลางความเงียบที่ก่อตัวขึ้นเขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในตัวเขาเอง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่เขารู้สึกได้ว่ามันเริ่มต้นแล้ว เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังเติบโตในใจเมื่อความเข้าใจเริ่มซึมซับเข้ามาเขาพยายามจะสะกดจิตตัวเองไม่ให้หลงลืมภารกิจที่เขาต้องทำแล้วเขาก็คิดถึงแม่บ้านคนที่ท้าทายเขาเธอพูดว่าชัยชนะที่แท้จริงคืออะไร คำถามนี้ก้องอยู่ในหัวของเขาซ้ำๆไปเรื่อยๆในขณะที่เขากำลังพยายามหาคำตอบให้กับตัวเอง เขาหันกลับไปมองที่กระดาษนั้นอีกครั้งทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นชัยชนะในอดีตกลับกลายเป็นความลวงคำว่า ชนะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการหลอกลวงที่เขาสร้างขึ้นมาเอง การไล่ตามความสำเร็จการเก็บเกี่ยวเงินทองการครอบครองสิ่งต่างๆทั้งหมดนั้นกลายเป็นเพียงเปลือกนอกที่เขามองเห็นและตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาตามหามาตลอดคืออะไร เขาหลับตาลงและสูดหายใจลึกๆพยายามปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านั้นเข้าไป ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะคนอื่นเขาพึมพำกับตัวเอง ตอนนั้นเองที่เขารู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างในใจเขาเริ่มคลี่คลายคำถามที่วงเวียนในหัวของเขาเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆชัยชนะไม่ใช่การชนะทุกสิ่งแต่คือการชนะความกลัวในตัวเอง มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อยจากการบังคับของตัวเองเขากำลังทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาต้องการจริงๆและมันไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นชัยชนะในอดีต เขาค่อยๆวางกระดาษลงบนโต๊ะและยืนขึ้นความรู้สึกอึดอัดเริ่มหายไปจิตใจของเขากลับมาสงบ แต่ในขณะนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงดังจากทางเดินข้างนอกมันเป็นเสียงฝีเท้าที่เดินมาใกล้ๆเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เขาหันไปมอง และเมื่อประตูห้องเปิดออกเขาก็เห็นแม่บ้านยืนอยู่ที่นั่นอีกครั้ง คราวนี้ท่าทางของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความสงบเหมือนครั้งแรกเธอมีท่าทางบางอย่างที่แปลกไป คุณได้คำตอบหรือยัง เธอถามเขาด้วยเสียงที่นุ่มนวล มหาเศรษฐียืนนิ่งไปครู่หนึ่งเขาสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่อยู่ในตัวเธอและตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เธอกำลังถามเขาไม่ใช่แค่คำถามธรรมดาแต่เป็นคำถามที่เขาต้องตอบด้วยตัวเอง คำตอบมันอยู่ที่นี่แล้วเขาพูดออกมาเสียงเบาแต่ชัดเจน แม่บ้านยิ้ม ดีแล้วค่ะตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงคือการรู้จักตัวเองเธอพูดพร้อมกับยิ้มบางๆมหาเศรษฐีมองเธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายในตัวเขาแม้ว่าเขาจะยังคงยืนอยู่ในห้องเดิมในโลกที่เคยคุ้นเคยแต่ทุกสิ่งกลับกลายเป็นใหม่ไปหมด เขาหันไปมองที่กระดาษอีกครั้งและคำว่าชนะยังคงอยู่ที่นั่นมันไม่ใช่แค่คำบนกระดาษมันเป็นสัญลักษณ์ของการค้นพบตัวเองที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ตอนนี้เขารู้แล้วว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะคนอื่นแต่คือการเอาชนะความกลัวในใจตัวเองการยอมรับความไม่สมบูรณ์และการก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเอง และเขารู้ว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตมหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังยืนอยู่บนขอบหน้าผาโลกทั้งใบรอบตัวเริ่มมืดลงช้าๆเหมือนทุกสิ่งรอบข้างจะค่อยๆล่มสลายขณะที่เขารู้สึกถึงการยกเลิกจากสิ่งที่เคยเข้าใจ แม่บ้านยิ้มให้เขาอีกครั้งอย่างสบายใจก่อนจะหันหลังและเดินออกจากห้องไปโดยไม่พูดอะไรอีก มหาเศรษฐีไม่ได้ตามเธอไปเขายังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นคำถามที่เธอทิ้งไว้กับเขายังคงวงเวียนอยู่ในหัวคุณเข้าใจแล้วหรือยัง คำถามนั้นเหมือนจะกลายเป็นเสียงสะท้อนที่ก้องอยู่ในใจเขาบางทีการที่เขามีทุกอย่างในโลกก็อาจจะไม่ทำให้เขามีความสุขอย่างแท้จริง เขาหลับตาลงลมหายใจของเขาเริ่มหนักขึ้นและช้าๆเขาได้ยินเสียงคลื่นแห่งความคิดที่เริ่มกระทบใจเขา มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่เขาตามหาแต่เขากำลังตามหาความสงบภายในจิตใจของเขาเขารู้สึกเหมือนกับว่าในที่สุดเขาก็เห็นความจริงบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ในช่วงเวลาที่ความเงียบปกคลุมเขานั้นสิ่งหนึ่งที่เขารู้คือเขาต้องยอมรับความพ่ายแพ้บางครั้งจึงจะเข้าใจความสำเร็จที่แท้จริงเขาก้าวไปที่หน้าต่างและมองออกไปอีกครั้งมันไม่เหมือนครั้งก่อนเวลานี้เขามองเห็นเมืองที่ไกลออกไปอย่างชัดเจน ความแตกต่างระหว่างวันนี้กับเมื่อหลายปีก่อนคือความรู้สึกที่เขามีต่อมัน ก่อนหน้านี้เขามองออกไปและเห็นเพียงแค่การแข่งขันการไล่ล่าความพยายามที่จะมีมากกว่าคนอื่นแต่ตอนนี้เขาเห็นแสงจากบ้านหลายหลังที่ส่องแสงในยามค่ำคืนเขาเห็นผู้คนที่มีกันและกันในความสงบ เขาเริ่มรู้แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นคือความสุขที่แท้จริง เสียงของประตูดังขึ้นอีกครั้งและเขาหันไปมองเห็นแม่บ้านยืนอยู่ที่ทางเข้าห้อง คราวนี้ท่าทางของเธอแตกต่างออกไปเล็กน้อย คุณยังคงไม่เข้าใจหรอกเธอบอกด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ มหาเศรษฐีหันไปมองเธอมันคืออะไรที่ผมยังไม่เข้าใจ แม่บ้านเดินเข้ามาหาเขาช้าๆพร้อมกับยิ้มอย่างอ่อนโยนมันคือการยอมรับว่าชีวิตไม่สามารถวัดด้วยความสำเร็จที่มองเห็นจากภายนอกได้ มันคือการเข้าใจว่าบางครั้งการยอมแพ้อาจจะเป็นการชนะที่แท้จริง คำพูดของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่ขมขื่น เขารู้ว่าเธอกำลังพูดถึงสิ่งที่เขาไม่เคยยอมรับมานาน เขาเคยหลอกตัวเองว่าการเป็นเจ้าของทุกสิ่งเป็นการชนะชีวิตแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงคือการปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น ชีวิตของคุณไม่ได้มีแค่ชัยชนะจากการไล่ล่าความสำเร็จเท่านั้นแต่ยังต้องมีการยอมรับความพ่ายแพ้ในบางครั้งด้วยเธอกล่าวอย่างหนักแน่น มหาเศรษฐียืนนิ่งราวกับว่าเขาเพิ่งได้รับการปลดปล่อยจากการกดดันที่เขาเคยทนมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขามองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้งแต่ในครั้งนี้เขามองเห็นมันในแง่มุมที่แตกต่างออกไป เมืองที่เคยดูเหมือนการแข่งขันใหญ่ในสายตาของเขากลับกลายเป็นเพียงแค่ฉากหลังของชีวิตที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าของทั้งหมด เขาหันมองที่แม่บ้านเธอยืนอยู่ที่นั่นและรอคำตอบจากเขา ทำไมถึงเป็นคุณเขาถาม แม่บ้านยิ้มบางทีคนที่มองไม่เห็นค่าของเราในตอนแรกมักจะเป็นคนที่สามารถเปิดตาของเราให้เห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเอง เขาไม่ตอบแต่คำพูดนั้นทำให้เขาคิดถึงเส้นทางที่เขาเคยเดินมาทุกสิ่งที่เขาทำเพื่อความสำเร็จการต่อสู้เพื่อเงินทองและอำนาจสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เขารู้สึกถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิต ตอนนี้เขารู้แล้วว่าการที่เขาได้รับสิ่งเหล่านั้นมาไม่ได้ทำให้เขาชนะ ความจริงคือเขาต้องชนะตัวเองให้ได้มหาเศรษฐียืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่างเสียงของแม่บ้านยังคงสะท้อนอยู่ในหัวของเขา บางครั้งการยอมแพ้อาจจะเป็นการชนะที่แท้จริง คำพูดนั้นฝังลึกลงในใจเขาแต่ก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกดึงเข้าไปในโลกที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนโลกที่เขาไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ เขาหันกลับไปมองแม่บ้านที่ยืนอยู่เงียบๆที่มุมห้องเธอไม่พูดอะไรเพิ่มเติม แต่ในดวงตาของเธอเขาสามารถเห็นความเข้าใจบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ มหาเศรษฐีมองไปที่กระดาษที่เขาเพิ่งวางลงบนโต๊ะคำว่า ชนะ ยังคงอยู่ที่นั่น ไม่ใช่แค่คำที่เขาต้องเขียนแต่เป็นคำที่เขาต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เขาเริ่มคิดถึงทุกสิ่งที่เขาทำในชีวิตนี้ทุกความสำเร็จที่เขาเคยภาคภูมิใจทุกการแข่งขันที่เขาเคยชนะเขาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเขาชนะจริงๆหรือแค่หลอกตัวเองว่าเขาชนะ การชนะไม่ใช่การครอบครองสิ่งต่างๆ เขาพึมพำเบาๆ มันคือการปล่อยวาง ความคิดนี้ทำให้เขารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังจะปล่อยทุกสิ่งออกจากมือและครั้งแรกในชีวิตเขาไม่รู้สึกกลัวที่จะทำเช่นนั้น เขาหันมาที่แม่บ้านและถามด้วยเสียงที่อ่อนโยน แล้วตอนนี้ฉันควรทำอะไร แม่บ้านยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน และเดินเข้ามาหาเขาช้าๆ ตอนนี้คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและยอมรับความเป็นจริงในชีวิตของคุณ อะไรที่เป็นจริงที่สุดในชีวิตของคุณ เธอถาม มหาเศรษฐีไม่ได้ตอบทันทีเขาหยุดคิดและมองไปที่โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยแสงไฟ และชีวิตที่วุ่นวายเขานึกถึงทุกคนที่เขาเคยพบเจอทุกการกระทำที่เขาทำเพื่อแสวงหาความสำเร็จ แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขามีไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขามีความสุขจริงๆ สิ่งที่เป็นจริงที่สุดในชีวิตของฉันคือการที่ฉันต้องยอมรับว่าฉันไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ เขาพูดออกมาอย่างหนักแน่น แม่บ้านยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ดีมากค่ะคุณเริ่มเข้าใจแล้ว การยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองไม่ใช่การพ่ายแพ้แต่มันคือการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เติบโต มหาเศรษฐีเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเขารู้สึกว่าผลกระทบของคำพูดของแม่บ้านค่อยๆกลายเป็นแรงผลักดันให้เขามองโลกในแง่มุมใหม่ ทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเขาต้องการกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาต้องปล่อยมือ เขาหันไปมองแม่บ้านอีกครั้งเธอยังคงยิ้มให้เขาเธอไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว เขารู้แล้วว่าตัวเองกำลังทำอะไรเขารู้แล้วว่าเขาต้องก้าวออกจากการยึดติดกับสิ่งที่ไม่สำคัญ ขอบคุณครับ เขาพูดออกมาเสียงเบา แม่บ้านไม่พูดอะไรเธอเพียงแค่พยักหน้า และเดินไปที่ประตูห้อง ก่อนที่เธอจะออกไปเธอหันมามองเขาอีกครั้ง และพูดคำสุดท้าย บางครั้งการปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการปล่อยให้ชีวิตมีพื้นที่ในการเติบโตคำพูดของเธอดังก้องอยู่ในใจของมหาเศรษฐีเขามองไปที่ประตูที่เธอเดินออกไปและรู้สึกถึงความเงียบที่เข้ามาครอบงำห้องนั้น เขาเดินไปที่โต๊ะและนั่งลงข้างๆกระดาษที่มีคำว่า ชนะ เขียนอยู่เขานั่งเงียบๆและพยายามทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายชั่วโมงที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต การยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง และการให้โอกาสตัวเองในการเติบโต เขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าอาจจะยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เขาก็ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ามัน ไม่ใช่การชนะที่มาจากการเอาชนะใครแต่เป็นการชนะภายในตัวเอง เขายิ้มให้กับตัวเองและนึกถึงคำพูดสุดท้ายของแม่บ้าน ปล่อยให้ชีวิตมีพื้นที่ในการเติบโต มหาเศรษฐียืนนิ่งอยู่สักพักก่อนที่จะลุกขึ้น เขามองออกไปที่วิวของเมืองที่อยู่ไกลออกไปและในที่สุด เขาก็เริ่มเห็นบางสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน โลกนั้นไม่ได้เต็มไปด้วยการไล่ล่าและการแข่งขัน แต่มันเต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ในที่สุดเขาก็ได้เข้าใจแล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงคือการรู้จักปล่อยวางและยอมรับความไม่สมบูรณ์ ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะเดินต่อไปในเส้นทางใหม่ ที่เขาเลือกเองมหาเศรษฐียืนนิ่งอยู่ที่หน้าต่างมองไปยังวิวที่ดูเหมือน จะไม่เคยมีความหมายสำหรับเขามาก่อนความคิดของเขากำลังเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วทุกสิ่งที่เขาเคยทำเพื่อความสำเร็จดูเหมือนจะกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการอีกต่อไปเขารู้สึกเหมือนถูกปลุกจากการหลับไหลที่ยาวนานการเฝ้าตามความสำเร็จภายนอกไม่ได้ทำให้เขาพบความสุขที่แท้จริงเขาเข้าใจแล้วว่าความจริงนั้นซ่อนอยู่ในสิ่งที่เขาไม่เคยมองเห็นมาก่อนเขาเริ่มตระหนักว่าเส้นทางที่เขาเคยเดินไปนั้นไม่ได้พาเขาไปสู่จุดหมายที่เขาคิดว่าเขาต้องการแต่กลับพาเขาไปสู่ความ ว่างเปล่าในที่สุดเขาก็เห็นว่าสิ่งที่เขาเคยถือเป็นความสำเร็จล้วนแต่เป็นเงื่อนไขที่เขาตั้งขึ้นมาเองเพื่อหลบหนีจากความกลัวความไม่มั่นคงและความเปราะบางของตัวเอง เขาหลับตาลงและเริ่มหายใจลึกๆลมหายใจที่เขารู้สึกหนักขึ้นเมื่อเริ่มเข้าใจทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเขารู้แต่กลับไม่ได้รู้จริงๆในขณะที่เขากำลังคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาเสียงของแม่บ้านก็ดังขึ้นในใจเขาอีกครั้ง ชัยชนะที่แท้จริงคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง คำพูดนี้ยังคงดังก้องอยู่ในหัวของเขาเขารู้ว่าเธอพูดถึงการเปิดรับความเปราะบางในตัวเองการยอมรับว่าไม่ทุกอย่างในชีวิตสามารถควบคุมได้มันทำให้เขารู้สึกถึงการปล่อยวางที่เขายังไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาหันกลับไปมองที่กระดาษอีกครั้งคำว่าชนะยังคงอยู่บนโต๊ะและเขาตระหนักได้ว่าคำนี้ไม่ได้มีความหมายตามที่เขาคิดแต่กลับเป็นสิ่งที่เขาต้องทำความเข้าใจจริงๆถ้าฉันยอมรับว่าฉันไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้นั่นคือการชนะจริงๆใช่ไหมเขาถามกับตัวเอง คำตอบไม่ชัดเจนในทันทีแต่การตั้งคำถามนั้น ทำให้เขารู้ว่าเขากำลังเดินทางไปในทางที่ถูกต้อง มหาเศรษฐีเดินไปที่โต๊ะและนั่งลงเขาหยิบกระดาษขึ้นมาอีกครั้งรอยยิ้ม ที่ไม่เคยมีมาก่อนค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาเขารู้สึกถึงความเบาสบายที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ตอนนี้ฉันจะปล่อยวางทุกสิ่งเขาพูดเบาๆกับตัวเอง เขาหยิบปากกาและเขียนคำใหม่ลงบนกระดาษ ยอมรับ คำนี้ไม่ได้เพียงแค่เปลี่ยนความหมายของคำว่าชนะแต่ยังเป็นการปลดปล่อยเขาจากการพยายามควบคุมทุกสิ่งรอบตัวการยอมรับว่าความไม่สมบูรณ์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต เขาเริ่มรู้สึกว่าการต่อสู้ที่เขาเคยมีไม่ใช่การต่อสู้เพื่อชัยชนะภายนอกแต่เป็นการต่อสู้ภายในตัวเองการเผชิญหน้ากับความกลัวความไม่มั่นคงและการยอมรับความเปราะบาง ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องต่อสู้กับตัวเองมากกว่าที่จะต้องต่อสู้กับคนอื่น ความคิดของเขาค่อยๆเงียบสงบลงและในที่สุดเขาก็สามารถสัมผัสถึงความสงบภายในที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เวลาผ่านไปในที่สุดเขาก็รู้สึกพร้อมที่จะออกไปเผชิญโลกอีกครั้งไม่ใช่ด้วยความตั้งใจที่จะควบคุมหรือเอาชนะทุกสิ่งแต่ด้วยความตั้งใจที่จะเรียนรู้ที่จะเติบโตไปตามกระแสของชีวิต เขาตัดสินใจที่จะไปข้างนอกและเมื่อเดินออกจากห้องเขารู้ว่าเส้นทางที่เขากำลังจะไปนั้นไม่ได้เหมือนกับเส้นทางเดิมที่เขาเคยเดินมา เขาหยุดที่ประตูมองออกไปข้างนอกเห็นทิวทัศน์ของเมืองที่เคยคุ้นเคยในมุมมองใหม่ ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงไปขณะที่เขารู้สึกถึงความสงบที่ก่อกลุ่มใจ ในที่สุดเขาก็ยอมรับว่าเขาไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของทุกสิ่งเขาไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่างเขาไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะในทุกการแข่งขัน เขาแค่ต้องยอมรับว่าชีวิตนั้นไม่ได้มาจากการควบคุมแต่มาจากการปล่อยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นตามธรรมชาติ โลกยังคงหมุนไปข้างหน้าแต่เขารู้แล้วว่าเขาสามารถเลือกที่จะเดินในเส้นทางที่เขาต้องการได้มหาเศรษฐียืนนิ่งอยู่ที่ประตูเมื่อเขามองออกไปข้างนอกภาพของเมืองในยามค่ำคืนยังคงดูงดงามแต่ในครั้งนี้เขารู้สึกว่าแสงไฟในเมืองเหล่านั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่แสงจากตึกสูงหรือจากถนนที่สว่างไสวแต่กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตที่เขาต้องเชื่อมโยงกับมันไม่ใช่ควบคุมมัน โลกที่เขามองออกไปตอนนี้เหมือนจะเป็นโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเป็นไปได้เขาไม่ต้องวิ่งตามความสำเร็จ หรือตามการยอมรับจากคนอื่นอีกต่อไปเขาไม่ต้องกลัวความล้มเหลวเพราะการล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าเขาพ่ายแพ้แต่คือการเรียนรู้ที่จะเติบโต เขาหันกลับเข้าห้องและมองไปที่กระดาษที่เขาเพิ่งเขียนคำว่า ยอมรับ ไว้บนมันทุกคำที่เขาเขียนลงไปกลายเป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความเครียดและความกดดันที่เคยมีเขาไม่ต้องแบกภาระของการเป็นมหาเศรษฐีหรือคนที่มีความสำเร็จอีกต่อไปเพราะสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้คือความสงบภายใน แม้ในขณะนี้เขายังไม่สามารถหลีกหนีจากความรับผิดชอบที่เขามีต่อคนอื่นได้แต่เขาก็เริ่มเข้าใจว่าการรับผิดชอบไม่จำเป็นต้องหมายถึงการควบคุมหรือการเอาชนะแต่คือการดูแลและเข้าใจคนรอบข้างอย่างแท้จริงเขาหันไปมองที่กระจกในห้อง ตอนนี้เขามองเห็นตัวเองในแง่มุมที่ต่างออกไปจากที่เคยเห็นแต่ความสำเร็จภายนอกเขากลับเห็นความเปราะบางที่อยู่ภายในตัวเขาเองความกลัวความสงสัยที่เขาเคยเก็บซ่อนไว้เขารู้แล้วว่าเขาจะต้องยอมรับมันให้ได้ เขาก้าวไปข้างหน้าและก้าวออกจากห้องด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสงบ และความเชื่อมั่นในตัวเองที่ค่อยๆเติบโตขึ้นแม้ว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ยากแต่เขาพร้อมแล้วที่จะเดินไปข้างหน้า ระหว่างที่เดินออกจากบ้านเขามองไปที่ท้องฟ้าซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยดาวยามค่ำคืนเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังมองเห็นโลกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันเหมือนกับการมองโลกจากมุมมองที่กว้างขึ้นและในทุกๆย่างก้าวที่เขาก้าวออกไปนั้นเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังก้าวออกจากอดีตที่เคยรั้งเขาไว้ ในขณะที่เขาเดินไปตามถนนความคิดของเขายังคงหมุนวนในหัวแต่ไม่ใช่ความคิดที่เต็มไปด้วยความกดดันหรือความเครียดเขารู้สึกว่าตอนนี้เขากำลังคิดถึงสิ่งที่สำคัญจริงๆความสงบ และการยอมรับ ทันใดนั้นเขาก็ได้พบกับคนที่เคยรู้จักในอดีตเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่เขาเคยทำธุรกิจร่วมกันในช่วงที่เขากำลังไล่ตามความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อนคนนั้นยังคงยิ้มให้เขาเหมือนเดิม แม้ว่าความสำเร็จของมหาเศรษฐีจะไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนคนนี้เห็นเป็นเรื่องสำคัญอีกต่อไป เห็นไหมว่าโลกนี้มันมีหลายแง่มุมที่เราไม่เคยเห็น เพื่อนเก่าพูดขึ้นท่าทางเขาเหมือนจะรู้ดีว่ามหาเศรษฐีกำลังเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างในตัวเอง ใช่ครับ มหาเศรษฐีตอบเขายิ้มให้เพื่อนเก่าที่ตอนนี้ดูเหมือน จะเป็นเพื่อนคนเดิมที่เขาเคยรู้จัก บางครั้งเราต้องปล่อยให้ทุกอย่างไปตามธรรมชาติ เพื่อให้เราได้เห็นสิ่งที่เราคิดว่า เราไม่ได้เห็นมาก่อน เพื่อนเก่าไม่พูดอะไรเขาแค่พยักหน้ารับรู้ก่อนจะเดินไปในทางของเขามหาเศรษฐียืนมองเขาไปจนลับสายตา เขาหันไปมองท้องฟ้าอีกครั้งและลมหายใจของเขาค่อยๆสงบลง สิ่งที่เขาเข้าใจตอนนี้คือเขาจะต้องให้เวลาตัวเองในการเปลี่ยนแปลง และไม่จำเป็นต้องรีบไปให้ถึงจุดหมายทันทีความสำเร็จในแบบของเขาคือการได้เดินทางไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ โดยไม่ต้องกลัวความไม่สมบูรณ์ หรือการล้มเหลว เดินไปเรื่อยๆภายในหัวใจของเขาเขารู้สึกถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิต ที่ไม่ใช่แค่การวิ่งตามความสำเร็จ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะยอมรับและเติบโตจากสิ่งที่เขาเคยกลัวในวันที่แสงแดดสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่างห้องมหาเศรษฐียืนอยู่ตรงนั้นมองไปที่โลกภายนอกที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหวทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะยัง คงเดินหน้าต่อไปแต่ในใจของเขาทุกสิ่งกลับสงบลงความรู้สึกของความสงบ ในตัวเขาเองเหมือนกับเขาได้เดินไปถึงจุดที่เขาต้องการจริงๆ เขาก้มลงมองที่มือของตัวเอง มือที่เคยเต็มไปด้วยความอยากได้อยากมีควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้กลับรู้สึกเบาเหมือนกับว่าเขาปล่อยทุกสิ่งออกไปแล้ว คำว่ายอมรับที่เขาเขียนลงในกระดาษยังคงค้างอยู่ในใจเขามันไม่ได้เป็นแค่คำที่เขาเขียนแต่มันกลายเป็นสิ่งที่เขาเลือกที่จะใช้ในการเดินทางชีวิตของเขาความยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้แต่มันคือการเข้าใจความเป็นจริง และการปล่อยให้ตัวเองเป็นตัวของตัวเอง มหาเศรษฐียิ้มให้กับตัวเองคำตอบที่เขาค้นหามาตลอดมันชัดเจนแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นชัยชนะ ไม่ใช่แค่การมีอำนาจเงินทอง หรือการควบคุมทุกสิ่ง มันคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองการปล่อยให้ชีวิตมีพื้นที่ในการเติบโตอย่างแท้จริง เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่ายมันจะเต็มไปด้วยความท้าทาย และความไม่แน่นอน แต่เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้า เขาหันไปมองที่กระจกในห้องเห็นภาพของตัวเองที่ไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังมองใครคนหนึ่ง ที่เคยรู้จักในอดีตแต่ตอนนี้เขากลับเป็นใครอีกคนที่เขาเพิ่งได้พบเจอ เขายิ้มให้กับตัวเองอีกครั้งก่อนจะเดินออกจากห้องและเปิดประตูออกไป ภายนอกมันเป็นวันที่สดใสทุกอย่างดูเหมือน จะมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาเดินไปตามถนนที่เคยเห็นเป็นเส้นทางที่แคบและอึดอัดแต่ตอนนี้เขาเห็นว่ามันกว้างขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจความสงบ และการยอมรับตัวเองเขารู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีทุกสิ่งในโลก เพื่อที่จะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบเขาแค่ต้องเป็นตัวของตัวเอง และทำให้ดีที่สุด ในแต่ละวัน เขามองไปรอบๆเขาเห็นผู้คนที่มีกันและกัน พวกเขาเดินไปตามทางของพวกเขาทุกคนมีเป้าหมายของตัวเองแต่เขากลับรู้สึกเหมือนกับว่าโลกนี้ไม่มีอะไรที่เขาต้องแข่งขันกับใครเขาไม่ต้องเป็นผู้ชนะในทุกสนามอีกต่อไป เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เขารู้แน่ๆว่ามันจะเป็นเส้นทางที่เขาสามารถเดินได้ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง และที่สำคัญเขาไม่ต้องเดินไปคนเดียวอีกแล้ว ในที่สุดเขาก็รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้ ไม่ได้เป็นการหาคำตอบจากโลกภายนอกแต่เป็นการค้นพบตัวเองที่เขาไม่เคยรู้จัก เขาหยุดที่มุมถนนมองไปที่ท้องฟ้า และรู้สึกถึงความอบอุ่นจากแสงแดดที่ส่องลงมานี่ไม่ใช่การเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด แต่มันคือการเดินทางในทางที่เขาต้องการไป เขายิ้มให้กับชีวิตและทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปข้างหน้ามันคือตัวตนที่เขารอคอยมานาน และเขาก็เดินไปต่ออย่างมั่นใจท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยโอกาส